สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำกล่องของขวัญ10 บาทนะ เป็นกล่องสุ่มนะครับ กล่องสีแดงนะ บางทีก็มีสีเขียวนะครับ ลองซื้อมายกแผงดูนะ คือลองสุ่มว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่านะแล้วผมไม่แน่ใจ ไหนดูสิ โอ้มีอยู่2อย่าง อันนี้อะไรนะ โอ้เป็นลูกโป่งลูกโป่งเนี่ย ลูกโป่งมีไส้เอาไว้เป่าได้ครับนี่ไงเป็นลูกโป่งนะ ตัวนี้ก็จะมีแหวนมาให้ด้วย โอ้เดี๋ยวติดสกอตเทปแกะยากเดี๋ยวนะ ติด โอ้แหวนสปริง เป็นแหวนสปริงปรับขนาดได้ด้วยโอ้ มาดู กล่องต่อไปกันบ้าง ก็เหมือนกันนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะ10 บาท ไหนตัวนี้มีอะไรบ้าง โอ้ตัวนี้มีลูกอม ลูกอมเคี้ยวหนึบ ไหนลองกินสักเม็ดดูสิ โอ้หวานดี อันนี้อะไรเนี่ย โอ้มีตัง5 บาทด้วย โอ้ เป็นสร้อยครับ เป็นสร้อย โอ้ตัวนี้ได้ทุนคืนมา5 บาท โอเคอะมาดูกล่องต่อไปกันบ้าง คุ้มทุนอยู่นะกล่องนี้ เดี๋ยวมาดูกล่องต่อไปบ้าง มีอะไรบ้าง หมดแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นลูกโป่งนะครับ เหมือนกันนะ เป็นลูกโป่งปลาคาร์ฟ โอ้มี5 บาทด้วยตัวนี้ มีลูกโป่งปลาคาร์ฟแล้วก็มี5 บาทด้วย นี่ไง มี5 บาท โอ้ ได้คุ้มทุน อันนี้ก็จะมีการ์ดยูกิมาให้ด้วย ไหนดูสิ การ์ดอะไร เคยเห็นหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะแล้วผมไม่ได้เล่นการ์ดยูกินะ แล้วไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่าตัวนี้น่าจะเป็น ที่คาดผมค่ะ ที่คาดผมนะ เป็นรูปคิตตี้เอา กล่องนี้คุ้มเหมือนกันมาดูกล่องต่อไปบ้าง กล่องต่อไปมีอะไรบ้าง รู้สึกว่ามีสติกเกอร์วาเลนไทน์ เอ้าหายไปดวงหนึ่ง เป็นสติกเกอร์วาเลนไทน์เป็นกล่องของขวัญนะเซอร์ไพรส์ มีอะไรเนี่ย โอ้ขนม ซูก้าเลมอนลูกอมไหน ดูซิว่ามันเป็นยังไง ลูกอมแบบไหน โอ้เป็นลูกอมเคี้ยวนะครับ เป็นลูกอมนะชุดนี้ โอเค มาดูกล่องต่อไปกันบ้าง โอ้ก็มี2กล่องนะที่ให้5 บาทมา ตัวนี้รู้สึกว่าเป็นไข่ดาว เป็นของเล่นของเล่นครับ อ่ะแกะยากจังเลย ถุงมันเหนียวอ่ะ ซ้อนอีกชั้นหนึ่ง โอ้ทำไมมันแบบลื่นๆอย่างนี้นะ มันลื่นนะเนี่ย ขนมหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้ไม่ใช่ขนมไม่ใช่ขนมครับยังไงคล้ายๆคือคล้ายๆสลามนะแต่ไม่ติดมือนะไม่ติดมือ ยังไงมันหนืดๆก็จริงนะแต่มันไม่ติดมือ อ่ะเดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไป เอ้าหมดแล้วเหรอ เอ้ามีอยู่ชิ้นเดียว10 บาท อ่ะมาดูกล่องที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แล้วเดี๋ยวจะเปิดไปเรื่อยๆแล้วกัน มีลักษณะคล้ายตัว ABC นะ เป็น ลักษณะสายข้อมือนะเป็นสายข้อมือ ABC อะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจ มีอะไรบ้างเนี่ย ลูกอม ยิ้มยิ้ม <laughs> ลูกอมหลอกเด็กอันนี้น่าจะเป็นสายลูกข้อมือนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจมาดู กล่องต่อไปกันบ้าง มีอะไรบ้างเนี่ย อ่ะซ้ำลูกอมซูก้าเลมอนครับซ้ำนะ แล้วก็จะมี เครื่องบินเป็นเครื่องบินกระดาษนะครับเป็นเครื่องบินกระดาษนะ เหมือนที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วเดี๋ยว ฉีกออกมาเลย เป็นเครื่องบินกระดาษ ต้องเอาไปต่อเอานะ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาต่อนะครับแค่เอามา แกะสุ่มออกมาเฉยๆอันนี้คล้ายๆกับ ติดหัวจรวดแล้วก็ใบพัดหมุนนะต้องเอาไปประกอบเองนะชุดนี้ อ่ะมาดู กล่องถัดไปกันบ้างใกล้หมดแล้ว มีอะไรเนี่ยโอ้มีแหวน อ่ะหมดแล้ว มีหน้ากากครับชุดนี้นะมีแหวนกับหน้ากากมาให้ไหนดูแหวนหน่อยสิ โอ้แหวนเป็นพลาสติกเอา ใช่แหวนหรือเปล่าเนี่ยคือหรือว่าต่างหูนะไม่แน่ใจครับแต่เป็นพลาสติกนะอันนี้ก็เป็นหน้ากาก ใส่ อ้าวติดอีกแล้วโอ้มีแม็กด้วยอ่ะ โอ้นี่ไงมีสายด้วยก็ว่าอยู่ มีสายด้วยใส่หน้ากากนะรู้สึกว่าเล็กไปหน่อยนะ คือเป็นหน้ากาก อ่ะให้เด็กๆไปใส่เล่นกันนะครับ อ่ะมาดู กล่องถัดไปกันบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินกระดาษนะเป็นเครื่องบินกระดาษ เหมือนแบบที่แล้วเลย ยังมีอีกอ่ะ ลูกโป่ง ลูกโป่ง เอาไว้สูบลมครับยังไง มีหลอดเอาไว้เป่าลมนะ เป็นลูกโป่งใสๆเล็กๆเอง เป็นลูกโป่งเล็กๆใกล้หมดแล้ว มาดูกล่อง ลูกอมหลอกเด็กอีกแล้วครับยิ้มยิ้มนะ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีมอเตอร์ไซค์มาให้ด้วย10 บาทคุ้มไหมตัวนี้ผมว่ามันไม่คุ้มนะ ถ้าเทียบกับกล่องที่แล้วเนี่ย มันให้5 บาทมาด้วยอ่ะมันคุ้มกว่าเยอะ อ่ะ มาดูกล่องอ่ะหมดแล้ว อันนี้รู้สึกว่าจะมีลูกอมนะลูกอมยิ้มยิ้มเหมือนกันครับ ลูกอมยิ้มยิ้มเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์หัวใจ สติกเกอร์หัวใจ อีกแบบนะเป็นแบบนูนครับนี่ไงอันนี้ลายสวยดี มาดูกล่องสุดท้ายแล้วอ่ะ กล่องสุดท้ายแล้ว มีแว่นตาแล้วก็ ลูกอมเหมือนกันครับชุดนี้ ไหนมาดูแว่นตาหน่อยดิ เฮ้ยเดี๋ยวถุงเหนียว เตรียมกรรไกรมาด้วยเผื่อก็เผื่อเอาไว้ตัดถุงที่แกะยากๆนี่แหละครับ เป็นลาย Angry Bird ด้วยนะ ผมว่ามองยากนะนี่ไงมันปิด หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับเป็นกล่องสุ่มอย่างนี้นะ เขียนว่ากล่องของขวัญแล้วก็แปะป้ายว่า10 บาทด้วยไปหาดูกันนะครับ ก็ซื้อมายกแผงคือลองสุ่มดูว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่านะ คลิปหน้าก็ กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ